โครงการผู้ประสานงานประจำโรงเรียน หรือ Coordinator สุขทูได้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการช่วยยกระดับพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน และได้ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจโรงเรียนในวันเปิดเรียนวันแรกของทุกภาคเรียน ช่วยเหลือโรงเรียนในภารกิจเล็กๆน้อยๆเช่นงานธุรการการติดต่อสำนักงาน เพื่อให้โรงเรียนไม่ต้องเสียเวลามาติดต่องานที่สำนักงานเขต ทำให้มีเวลาอยู่กับการจัดกิจกรรมในห้องเรียน มีเวลาอยู่กับนักเรียนได้อย่างเต็มที่เต็มเวลา และสร้างประโยชน์ให้กับผู้เรียน ซึ่งเป็นเป้าหมายสุดท้ายอย่างยั่งยืน และอย่างแท้จริงตลอดไปครับ ขอบคุณครับ
ในฐานะที่เป็นผู้ร่วมดำเนินการทำให้ภารกิจของทางสำนักงานเขตลุล่วงในส่วนของการประสานและได้มีส่วนร่วมในการที่ไปรับทราบปัญหาข้อเสนอแนะเพื่อที่จะนำมาใช้ในการวางแผนและร่วมดำเนินการแก้ไขเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเต็มตามศักยภาพของแต่ละบุคคล
อันนี้เป็นแรงขับเคลื่อนอีกส่วนหนึ่งจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุโขทัยเขตสองนะครับที่นำโครงการดีๆมาให้กับโรงเรียน ที่มีผู้ที่มาเยี่ยมเยือนให้กำลังใจนะครับ ก็เป็นขวัญและกำลังใจให้กับคุณครูนะครับ ที่เตรียมการเปิดเรียน
ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ได้ออกโรงเรียนได้ไปติดตามโรงเรียนของเราติดตามดูว่าในช่วงสถานการณ์โควิดได้จัดการเรียนการสอนเป็นอย่างไรค่ะ มีความรู้สึกประทับใจในโครงการนี้มากค่ะ
โครงการนี้กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาได้พัฒนาขึ้น เพื่อให้โอกาสบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ได้มีส่วนร่วมในการนิเทศติดตามโรงเรียนในสังกัด เป็นโครงการที่มีความสำคัญ และเป็นสิ่งที่ได้รับการตอบรับจากผู้บริหารจากคุณครูทุกโรงเรียนในสังกัด
ผู้ประสานงานจากเขตมาเยี่ยมเยียนโรงเรียนมาได้พูดคุยปรึกษากันก็พอมาบ่อยขึ้นเจอกันบ่อยขึ้นแล้วทำให้เรารู้สึกสนิทกันมากขึ้นรู้สึกไม่เกรงค่ะรู้สึกว่าเออเราสามารถพูดคุยปรึกษาได้เวลาเรามีปัญหาอะไรทั้งทางโรงเรียนทางปัญหาเรื่องเด็กก็สามารถพูดคุยปรึกษากันได้
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็มีแอบเกรงบ้างนะคะ เพราะว่าท่านผอเขตนะคะ ก็ได้มาดูถึงสภาพจริงของห้องเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ แล้วก็ได้ให้ข้อเสนอแนะแบบใกล้ชิดนะคะ
เป็นเรื่องที่ดีเลยค่ะที่ทางเขตพื้นที่ได้มีการจัดโครงการนี้ขึ้นมาทำให้ทางโรงเรียนได้มีการรับรู้รับทราบแล้วก็เข้าใจถึงนโยบายต่างๆของเขตพื้นที่รวมไปถึงจุดเน้นของเขตพื้นที่ได้อย่างโดยตรงเลยค่ะ
อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นอีกค่ะ เพราะว่าเป็นการเสริมสร้างกำลังใจให้กับคณะครูทุกท่านเลยนะคะ รวมถึงการที่สำนักงานเขตพื้นที่ได้เข้ามาลงพื้นที่เยี่ยมเยียนนะคะ ก็จะทำให้ทางโรงเรียนกับทางสำนักงานเขตนะคะ มีความใกล้ชิดสนิทสนมแล้วก็เป็นกันเองมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมถึงทางสำนักงานเขตก็จะได้รับทราบสภาพปัญหาที่แท้จริงของผู้เรียนนะคะ แล้วก็ได้ร่วมกันพัฒนาแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุดค่ะ